สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้สิ้นสุดการรอคอยที่ใครหลายๆคนหารถสภาพป้ายแดงออกห้างนะครับ กับ mazda สอง หนึ่งจุดห้า xd High Plus ตัวดีเซลนะครับ ย้ำตัวดีเซลปี สองพันสิบหก ราคาเงินสด สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้สีแดงสวยใสแบบนี้เอาไปเลยครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ตามเครดิตของลูกค้านะครับ ยากง่ายหรืออย่างไร เดี๋ยวมีทีมงานเซลล์คอยดูแลให้บริการแน่นอนครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อช่วงบ่ายสามโมงนี้เองนะครับ ประวัติเป็นมือเดียวป้ายแดงซื้อสดไม่มีผ่านไฟแนนซ์แต่อย่างใดนะครับ ลำดับต้นๆเห็นเห็นชัดเจน number one เลยนะครับ ดังนั้นลูกค้าได้รถมือเดียวป้ายแดงแท้ๆ ห้องเครื่องใสๆ ประวัติชนหนักไม่เคยมี ไมล์น้อยๆนะครับ คันนี้สวยเดิมทั้งคัน ใครสนใจรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้จอดอยู่บางบัวทองนะครับ ใครอยู่ใกล้ไกลหรือต่างจังหวัดก็ออกได้หมดนะครับ มาพูดคุยกันนะครับ จองรถคันนี้กลัวไม่ทันเพียงแค่อย่างต่ำ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง คุณก็ได้สิทธิ์จองรถคันนี้แล้ว ทั้งจัดไฟแนนซ์ทั้งซื้อสดครับ ด่วนๆเลยนะครับ หรืออยากจะวิดีโอคอลก่อนก็ได้ครับ อยากดูวิดีโอเต็มๆ ว่ารถคันนี้สวยอย่างไร มาได้เลย อย่ารอช้าครับ ทีมงานที่นี่เขาขายรถกันเร็วมากครับ เพราะว่ามันมีแต่รถดีๆทั้งนั้น รถที่คัดสรรทั้งนั้นนะครับ ดูแว็บเดียวก็รู้ว่านี่คือรถมือแรกป้ายแดงสวยๆเลย อย่ารอช้ากับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รีบโทรมาหาแอดมินเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ เดี๋ยวเราให้ทีมงานเซลล์ดูแลที่มืออาชีพนะครับ จัดให้ท่านได้รับรถคันนี้ไปครอบครองแน่นอนครับ